เออไม่ต้อง
ยืนดีกว่า
เออ
มาสบายนะแกมีเก้าอี้อ่ะ
เออใช่
ดี
งานหน้า
เหรอ
งานหน้า
ติดกระโปรง
ฟรีไม่ได้เหรอ
5 บาทได้ปะ5 บาท
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เริ่มใหม่ หนึ่งสอง
ไอ้ที่ไม่เป่าไม่ใช่อะไรหรอกน้ำลาย
ตายนั่งยิ้มทำไม
ฟินเนี่ยฟินกับทรายบอกกูไม่เจอมา2 เดือนเลยเนี่ย
ฟิน
น้ำตาจะไหล
ไปไหนมาล่ะ
น้ำตาจะไหลดีใจใช่ปะ
ไปเกาหลีมา ไปเกาหลีมา
ปลายที่หลังแป๊บนึงนะหนึ่งสอง แดงไม่ตับหน้า ทุกคนตับหน้าหน่อยนะคะเพราะว่าแฟดไอ้แสงยิงหน้าเลื่อมเลยนะคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
นี่ฉันบอกคนที่จะเข้าแถวอยู่
นุ่มแล้วกันนะ
ขอไปทาแป้งแป๊บ
ให้เงินซ้ำนี่หรอแรง
ถ้าเจมส์ทำให้จะ
เพิ่มเงิน ต้องเลย
จะไม่ให้ จะไม่ให้ออกไปจากตรงนี้แน่นอน
ที่แม่อย่างนี้หน้ามันไปไม่เอาไม่เอา
แม่หน้าขาวมากค่ะ
พี่แอนหน้าเด้งมากค่ะน้องพูดเลย
แม่ซับน้อยเราเตะมา
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปลาคาเมล่า
เฮ้ย ยังมี360 องศา เนาะ
กลัวอะไรวะ
แล้วเราฟิง
แอบแล้วแอบอีกแอบแล้วแอบอีก
ถูกทับกันไปเดี๋ยวก็ดี
ทำไมตัวแข็งเข้าไปล่ะ ยิ้มสิ
เกินไปอ่ะ
หน้าผ่าน
กลัว
ใกล้ๆเลยลูก
ใกล้ๆหน่อยสิ
เจมส์ขยับเองเลย
ติดกับหัว
ติดกับหัวด้วย
อยากเป็นเด็กหนึ่งสอง
อยากเป็นเด็ก
อยากนั่งตักแบบนี้
อยากนั่งตักมากอ่ะ
โอ้โห
เล่นเด็กด้วยมึง
ดูน้ำหนักด้วย ดูน้ำหนักตัวเองด้วย
ก็นั่งสองขาก็ได้
กูเดินไปกู้
ออมสินออมสินอยู่ไหน
ธนาคารยังเปิดไหม
มีเครื่องรูดบัตรยัง ไม่ได้ฟินไม่ได้ฟินกุหลาบฟินน้ำลายแล้วตอนนี้
ไปยังไปเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ
หัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ฉันขอ10 นาทีนะเธออย่าว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอยู่ข้างหลังแป๊บนึงอ่ะหนึ่งสอง โอเคครับ
พี่เจมส์ สับหน้าเลย ขอนั่งที่พื้นได้ไหม
อ่ะหนึ่งสอง
ฮะ เตรียมเป่าอ่ะ ไม่ต้องเป่าได้ไหมดอกไม้อ่ะ
ไม่ต้องเป่าก็ได้มั้งเจ
ไม่ต้องแกะเลยก็ได้
ไม่ต้องแก่หรอก
สบาย
ทุกคนเราต้องผมต้องตอบทุกคน
ร้องไห้
น่ารักกว่านี้ยังไม่เกิด
ไม่
น่ารักกว่านี้มีอีกไหม
ไม่เจมส์คือพี่ไม่ได้อะไร พี่ไม่ได้อะไรน้ำลายไงน้ำลาย
แล้วแต่เลยแม่ก็แล้วแต่ อยากจะให้ก็แล้วแต่
เอายาแก้แพ้ก่อนป่ะกัน
มานะคะมานะคะอย่าให้ขาด
โรงพยาบาลเลยแล้วกัน อ่ะ
เยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยแล้วกัน ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เลือกเอาสักอันแปะทุกอันเลยแปะตรงนี้ได้
อ่ะหนึ่งสอง
มันไม่มีที่ให้แปะ นี่แปะซ้อนกันบ้างก็ได้แขนเถอะ
เอาหมดแล้วเหรอ
แม่ก้อยทำไมแถวไม่เดินเลยอ่ะ
อ๋อยัง
ใครต่อนะ
ป้าป้างเดี๋ยวพี่จะป้าจะไปป้าป้างใส่ให้ด้วยนะ
ไปสักทีแล้วจะไปบ้างแล้ว
ฮะ
ไปต่อสักที
ฉันว่าดูตามอายุยังไม่ถึงแกหรอกป่ะ โทษโทษหนึ่งสอง กูก็ดูคิวต่อไปไงตามที่มันบอกกู
ป้าหนิงนั่งใกล้
คนนี้ใช่ไหม
อ่านให้นันด้วย
เอากล้องแม่ก็เลยนะ
นั่งใกล้
พี่คนนี้ใช่
นี่
ก็แม่ก็เลยใช่ปะ
นันใกล้ถึงแล้ว ลูซี่ไม่ต้องตื่นเต้นหัวฟูขนาดนั้นก็ได้
นี่ตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมหัวเลยฟู
น่าจะมืดแต่มันตอบแป๊บเดียวนะ
ค่ะ ดังกว่านี้
อันไหนของหนูใช่ไหม
พี่ฟางอ่ะ
ทำไม
เอาอะไร
เอาอะไร
โอ้จอแถวแล้วเหรอ
โอเคครับ
แม่ถ้ามันไม่ชัดแม่ก็กดหน้าจอถ้ามันเบลอร์ สามอันเลยนะ
แม่ตอนนี้ต้องการ iPhone 100 กว่ากิกพี่ว่า
หนู
ขอซื้อเลยได้ไหม iPhone 100 กว่ากิกมีไหมตอนนี้
หนึ่งสอง
เหมือนกันเป็นเหมือนกันเนี่ย
ถ้าเรา
ตื่นเต้นเหรอ
พี่ขาน ถ้าหนูจะนั่งที่พื้นนี่จะถ่ายเห็นปะ
สั่นเหรอ
มืด เพราะว่าเดี๋ยวฉันไม่ขึ้นถึงคำว่า love ไม่ดอกนี้สวยอะ เก็บไว้เดี๋ยวพี่เอาเอง
เปลี่ยนดอกนี้
ว้าย
เปลี่ยนดิ
เลว
สายนัน
หนึ่งสอง
ทำไมอ่ะ วิดีโอเหรอ
เป่าปากแรงไป เป่าปาก แรงไป
เป็นไงเราฟินไหมได้คนละดอกอ่ะ
โน้ต
อะไร
ใครบังอ่ะดูดิ โอ้ยมีคนบังแสงอ่ะอย่าบังแสง
อ้าวสปอตไลท์
ไม่ใช่ตรงเรา
ดู
โอ๊ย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 
พี่เพื่อนแบบเลวอ่ะ
โอ๊ย
ขายชา
รำคาญผมอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เห็นหน้า
แย่งซีนมากอ่ะ
มึงช่วยเงยหน้ามามองกล้องหน่อยได้ไหม
หนึ่งสอง โอเค
ป้า
ฮะ
โน้ต
เรายัง
ยัง
เลย
ก้มหน้าอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ดุนะแต่กล้องส่วนตัวมันดุมาก
ได้ไม่เอา
เอ้า
โอ้ย
แต่ขึ้นเลยขึ้นเลยถ่ายให้พี่แอร์ด้วย ถ่ายให้พี่แอร์ด้วย
เนี่ย
181
แอนทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
ขึ้นนี่เลย
ทำกุหลาบตำน้องอะแอนนิสัย
ไปซื้อยาก่อน
อุ้ยความรักมันทิพย์
อ่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยสวยอะดอกนี้ สวย
หนาวจริงๆด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูดเลือดให้เจนนี่มา เจนนี่รองเท้า
อยู่ได้2 ชั่วโมงแม่มา
แต่ละคำที่พี่พูดมานี่สอดเสียงมากนะคะ
จริงเหรอ
ดูดอย่างนี้เป่าอย่างนี้ สอดเสียงมาก
อ่ะหนึ่งสอง เอารุ่นเด็กมาแล้วนี่ปลาจะไปแล้ว
ได้ยินเสียงแล้ว
นะหนึ่งสอง